อายสวัสดีทุกคนมาที่กับเราเอง Leopolitan วันนี้กูจะมาจัด tier list รูปวาดของกูกัน มาเริ่มที่รูปแรกกัน รูปแรกเป็นรูปที่กูวาดตอนสมัยกูหัดเกย์แรกตอนกูม.3 ไหนดูซิอยู่ tier ไหนดี เอาเป็นว่าสวยอยู่เท่ากับ รูปที่สองเป็นนกแก้วที่กูวาดตอนป.6 รูปวาดกากาไก่ไก่กากาของกู แล้วเป็นรูปที่วาดทับมาก อยู่ tier เอาชิบหายมึงไปอยู่ tier กาก และรูปต่อไปเป็นรูปที่กูวาดสมัยตอนม.3 เหมือนกัน แต่ไม่ได้ถามตรงที่กู ตอนนั้นอยู่ในด้อมด้อมหนึ่ง ซึ่งกูชอบมาก แต่ตอนนี้กูไม่ได้ชอบแล้วฉะนั้นแล้วมึงไปอยู่ใน tier อีทำไมมันโดอย่างนี้ ต่อมาก็จะเป็นรูปที่กูวาดเก๋ๆแบบเสียวๆโชว์ลำ แล้วมึงไปอยู่ใน tier โคตรตูดเลว ต่อมาก็เป็นรูปผู้หญิงที่กูวาด แต่ว่าถึงไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่เพราะว่ามือมันใหญ่เกินตัวมือตัวแปลกๆด้วยดังนั้นมึงอยู่รักเลย เพราะว่ากูวาดผู้หญิงสวยมากตอนนั้นไม่ภาพไม่ใช่ก็เหอะ ต่อมาก็จะเป็นรูปที่กูวาดให้เพื่อนกู กูให้อยู่ tier สวยอยู่เท่ากับ รูปต่อไปเป็นรูปที่กูวาด lifeguard แต่ จะว่าสวยอยู่คือสวยนะ แต่มันก็ยังไงไม่รู้ดังนั้นก็มึงอยู่สวยนะ แต่รูปนี้ไม่ต้องพูดถึงเหี้ยกูวาดแต่แฟนเก่ากู กูเลยอีมันโง่อย่างนี้วะ และต่อมาก็จะเป็น OC ของกูเดวิดวอลเลนรุ่นบุกเบิก รุ่นแรกที่กูสร้างขึ้นมา ซึ่งเวอร์ชันแรกที่กูแบบไว้มันก็จะเป็นแบบไซบอร์กกึ่งคนกึ่งหุ่นยนต์ ซึ่งมันก็สวยอยู่นะ แต่ต่อมาก็จะเป็นพ่อเทพบุตรเดวิดวอลเลนที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่กูเคยวาดมา กูไม่ได้ตั้งใจวาดมันสวยขนาดนี้ แต่มันสวยจริงๆ ช่วงในช่วงที่กูยอมรับว่ามันวาดสวยจริงๆ อันนั้นไปอยู่ tier เทพจุติมันก็เป็นเดวิดวอลเลนร่างไซบอร์กเหมือนกัน แต่มันก็ไปอยู่สวยนะ แต่ต่อมาก็จะเป็นรูปเก๋ๆที่กูวาดที่ไหนดูซิมึงอยู่ tier อะไร ยีมันโดดอย่างเงี้ยเพราะแม่งเกย์เกิน ไอ้นี่อยู่เกย์เกิน ต่อมาก็จะเป็นรูปเกจโกยจับมือกัน แต่มันสวยเพราะตอนนั้นกูหัดวาดทับเส้นกูเลยให้ไปอยู่รักเลย รูปมาก็เป็นรูปที่กูวาดที่เพื่อนกู เพื่อนที่ผู้ชายที่กูแอบชอบอะไรไอ้เหี้ยตัวใหญ่ๆผิวออก เข้มๆหน่อย ตัวร่างใหญ่ๆนั่นแหละไอ้เหี้ยยาวกู sexual ฮาราจูกุเลยไอ้เหี้ย นี่มึงไปอยู่ สวยอยู่เท่ากับ ต่อมาก็จะเป็น คุณแม่วินเทอร์ชูนีส จากซีรีส์รูบี้ เป็นซีรีส์โปรดของกูที่กูดูตั้งแต่ภาค1ถึงภาค9แต่ตอนนี้สตูดิโอแม่งปิดตัวลงไปแล้วไอ้เหี้ยกูอยากรู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไงต่อไป นั่นแล้วมึงมาอยู่เทพจุติเพราะกูว่าผิงไม่ค่อยสวยแต่อีเนี่ยสวยมาก มันเป็นเกย์จะโกยจับ ป่วงกระดอกัน ซึ่ง อันนี้ถ้าพูดตามตรงนะ มันเป็นรูปที่กูวาดสนองนี้ตัวเองนะมึงไปอยู่ อีทำไมมันโหนอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยผิดอัน มันจะเป็นเจ้าชายเจสซี่ เจสซี่นะเป็นเจ้าชายนะครับ เป็นเจ้าชาย แต่ เขาก็มีความหล่อสวยนะ แต่ มันก็เป็นรูปทับเส้น นางฟ้าไม่ใช่สิพูดไม่ได้ที่โดนลิขสิทธิ์อีก มันก็จะเป็นรูปที่กูวาดตอนอยู่ม.4 นะมันเป็นรูป เทพีแห่งท้องทะเลที่ถูกแช่แข็งแค่ขา อันไปอยู่โคตรตูดเลว รูปที่กูวาดตอนป.6 ขึ้นม.1 กาก เอ้า กาก นี่เป็นรูปที่กูวาดตอน กูอยู่ม.1 ขึ้นม.2 และตั้งชื่อช่องว่าพายอาร์ นั่นแล้วมึงไม่ควรอยู่ไปที่โคตรตูดเลียวเพราะกูภูมิใจมากกับที่กูวาดได้สวยขนาดนี้ ต่อมาก็จะเป็น รูปที่กูวาดตอนม.2 ที่ มีความสวยเป็นผู้หญิง แล้วมึงอยู่โคตรตูดเลียว และต่อมาก็เป็นรูปที่กูวาดตั้งโปรไฟล์บน Facebook ซึ่งความกาก อยู่ระดับ10พื้นหลังดูดเข้ามาทำฟิลเตอร์เอาไอ้เหี้ยชิบหายหมด แล้วมึงไปอยู่ tier กากไก่ชิบหาย ไอ้นี่เป็นตอนกูคลั่งไคล้คุกกี้รสวิปครีม ซึ่งนั้นกูชอบเกี่ยวกับบัลเล่ด้วยอ่ะเป็นทุกที่กากกาไก่งั้นมึงไปอยู่ tier กาก ไอ้เหี้ยนี่เป็นรูปที่กูวาดตอนม.2 เกี่ยวกับ โตเกียวโตกิ Literature Club ไอ้เหี้ย แล้วแบบ วาดน่ากลัวเกินไอ้เหี้ยเดี๋ยว มึงมาอยู่ tier กากกาไก่ เอ้ากากกาไก่นั่นแหละ ต่อมาก็จะเป็นรูป แม็กซ์เวลล์ที่กูวาดแซะเด็กในหมู่บ้านกู ซึ่งถ้ากูนึกย้อนกลับไป กูก็พูดว่า อีทำไมมันโหนอย่างเงี้ย ต่อมาก็จะเป็นแมทธิวดิวโด ไอชื่อหลังอ่ะ เพื่อนกูตั้งให้ไอ้เหี้ยแล้วมึงตอนนั้นกูวาดได้สวยในระดับหนึ่งตอนนั้นกูม.3แล้วเทียบดูดีๆ กูก็พอมีฝีมืออยู่บ้าง กูพอมีพัฒนาการที่สวยงามอยู่มั้ง แต่นั้นแล้วมึงอยู่โคตรตูดเลว และสุดท้ายสุด แม็กซ์เวลล์ ที่กูวาดสมัยไม่ใช่แรกๆ ที่แบบไม่สวยมาก แต่ กูให้เทียร์รักเลย เพราะตอนนั้นกูม.2แล้วกูหัดวาดได้ค่อนข้างโอเค สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้บ๊ายบายขอบคุณครับ
อย่ามาท้าทายกูจ้ะกูอ่ะเป็นนางพญาเหนือนางพญานะถ้ากูเปิดความจริงเมื่อไหร่เจอกูแน่ กูไม่ชื่อพันเทาเนาะกูชื่อป่าทิ้งหนานเนาะ และอีกชื่อหนึ่งกูคือนาลุโกะว่ะ